ดีค่ะป้าตุ๊กพรหมญาณนะคะ จะเปิดไพ่พรหมญาณของคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้นะคะ หน้าที่การงานการเงินการเล่นหุ้นจะเป็นอย่างไรคะในสัปดาห์นี้นะคะ คุณเกิดวันอังคารค่ะอ่าป้าจะดูให้นะคะเรื่องการเงินการงานการเล่นหุ้นทำธุรกิจนะคะ ของตอนนี้นะคะ โอ้ทำธุรกิจของคุณตอนนี้ รู้สึกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เนี่ยช่วงนี้อ่าการทำธุรกิจของคุณในช่วงนี้นะคะ คุณมีการรอคอยนะคะ สิ่งที่คุณก่อสร้างไว้หรือว่าบุกเบิกเอาไว้นะคะ ในช่วงนี้การรับเหมาก่อสร้างทำธุรกิจช่วงนี้รู้สึกจะไม่ดีเท่าไหร่เลยนะคะ มีการแบบต้องรอค่ะ รอผลงานหรือว่ารอการโปรเจกต์ที่มันจะออกมานะคะ ในช่วงนี้ ขอให้คุณผ่านไปให้ได้แล้วใจเย็นๆนะคะ มันก็จะผ่านไปจ้าแต่ว่าคุณต้องรอสักนิดหนึ่งนะคะ อดใจนะคะทำใจให้สบายค่ะ แล้วก็คนที่ทำงานเป็นบริษัทนะคะ ในช่วงนี้งานของคุณมีการประคองกันอยู่นะคะ ในช่วงนี้ผลงานก็จะออกมา แต่คุณต้องประคองงานไปให้ได้นะคะ ให้ผ่านไปในโปรเจกต์นี้นะคะ งานของคุณก็จะสำเร็จนะคะลุล่วงไปด้วยดี เพราะมีคนคอยช่วยเหลือเราอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะข้าราชการทหารตำรวจนะคะ ในช่วงนี้การงานของคุณรู้สึกผู้ใหญ่จะให้งานเราหนักแล้วก็หนักหน่วงนะคะ ในการทำงานช่วงนี้เกี่ยวกับที่เราจะต้องแปรปรวนไปกับดินฟ้าอากาศด้วยนะคะ งานของคุณผลงานของคุณก็ต้องรอค่ะ ยังไม่มีอะไรเลยตอนนี้นะคะ ผลงานยังไม่เกิดนะคะข้าราชการทหารตำรวจค่ะ ปล่อยไปผ่านไปให้ได้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้นะคะ คนการค้าขายค่ะ ค้าขายจะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนเรานะคะ ในช่วงนี้ประคับประคองเราไปนะคะ แล้วการรอคอยที่คุณบุกเบิกเอาไว้หรือว่าปลูกปลูกปลูกผลประโยชน์เอาไว้นะคะ ในการค้าขายก็จะงอกขึ้นมานะคะ ในช่วงนี้ค่ะจะดีขึ้นนะคะ การค้าขายนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ การเงินค่ะ ของคนที่เกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไรเอ่ย การเงินนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อืม การเงินคุณมีความกังวลนะคะ จับจ่ายใช้สอยเยอะด้วยนะคะ ในช่วงนี้ การจับจ่ายใช้สอยของคนเกิดวันอังคารรู้สึกจะมือเติบสักนิดนึง แต่คุณเป็นคนที่มีฉลาดนะคะ เป็นคนฉลาดมีไหวพริบดีนะคะทำมาหากินเก่งนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีการดัดแปลงในการค้าขาย ค้าขายก็จะดีขึ้นนะคะ การเงินคุณก็จะไม่ขาดมือสักเท่าไหร่นะคะ การเล่นหุ้นไม่แนะนำเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นการที่หุ้นแบบแปรปรวนไม่แน่ไม่นอนนะคะบิดหมุนไปหมุนมานะคะ ในช่วงนี้ขอให้ผ่านไปให้ได้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารค่ะ ความรักค่ะจะเป็นอย่างไรเอ่ย คนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องของความรักนะคะ อืม ความรักรู้สึกจะสมหวังไหมเอ่ย โอ้ คุณเป็นคนที่มีความสามารถเก่งในการทำงาน แล้วก็มีคนแอบหลงรักเรานะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณทำงานเก่งนะคะ มุกมานะในการทำงาน แล้วก็คุณมีความรักแบบเหมือนกับยึดมั่นนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งก็ไม่แน่นอนนะคะ แต่ความรักของคุณก็จะมั่นคงนะคะ ผ่านไปได้ค่ะ ตอนนี้กำลังชอบกันอยู่ผ่านไปได้นะคะ อุปสรรคก็ไม่มีนะคะ ความรักราบรื่นนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีปากเสียงนิดหน่อยแต่ก็ไม่เยอะนะคะ มีการไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะ คนที่เกิดวันอังคารความรักดีค่ะ ผ่านไปได้ทุกอย่างนะคะ กดไลค์กดแชร์ subscribe ป้าด้วยนะคะ